จานแรก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ชัยโยชัยโยชัยโย
อ่าพอดีได้เลิกแล้วสิง อลังการมากครับเชิญชวน เอฟ ซี มาเที่ยวมา ดูช้างก็แวะมาได้นะครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำช้าง น้องดาวกำลังมาดาวกำลังมา คอยแสนคูณทองคูณ บัวบานนะเอ้ยงานกูกูนิ่งสุดวันนี้ บัวบาน โอ้ นี่บัวบานดูบานสิ บัวบานนิ่งมากเลยครับ ชุดแม่แดง นี่นั่งนานด้วยนั่งนานด้วย อ่ะ ให้ให้ไม่เหยียบให้แน่เหยียบให้แน่มิตรดาล่าเลยนี่มิตรพระเอก มีครับเขากำลังหาอยู่ มีมีครับมี สิง หรือหรือว่าล่อก่อนล่อเก่าโมง ล่อล่อเก่าโมงครับเก่าโมงสวยแล้ว
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
อ่า อุ้มบุญมาแล้วอุ้มบุญ เต็มขอกเต็มอังเลย
ไปว่าท่านได้เซนำกันเด้อ
อ่าครับ บุญอุ้ยปุ้ยอาญาสิน ซ่องมันนี่ก็มีสองซ่องเด้อ ซ่องติบกับซ่องผาปลา ได้ซ่องติบแล้วก็เอาใส่ผาปลาเลย สามซ่องเลยบอกมาดิ อ่า ใช่เลยใช่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจเบิด เอ๊ะ รอเก้าโมงบ่ เอาพาปิดนาก็แล้วเรียกว่า เป็นไงพาปิดนาคอย เอฟซีก็มานะครับ จานเอ็มก็มา พี่หนุ่มก็มาพี่หนุ่มพี่หนุ่มก็มาพี่หนุ่มก็มา
ดีบูจักพ่อใหญ่
คุณตาลุนก็มานะคุณตาลุนอ่ะ
วิจินี่บูจักเลยพ่อใหญ่บูจักวิจินี่
คุณตาลุนชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหม ชอบชุดนี้มากเลย
ข่อยบ่ได้เปิดสาธารณะจังได๋บ่มีคนเบิ่งข่อยพ่อคน เอาใหม่ก่อน
สาวลำซิ่ง โอ้โหดูครับมีโอ้โหชุด ทำไมชุดไม่ซ้ำกันเลยล่ะ
ไม่ซ้ำค่ะข่อยบ่ได้เปิดสาธารณะบ่มีคนเข้ามาเบิ่งข่อยจะคนเอาโลดนะ
มาครับต้อยหมวกแดงครับเลือดรัก โอ้ มันหนาดูหมวกเขาอ่ะ เอ้ยอ่ะ เออ อ่า บ้า ของคำบอกยังไม่ได้ซองค่าตัวเลย ได้ซองวัดแล้ว ซองวัดนะครับเดี๋ยว
อันร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เส้นไหนแม่นบ่
เส้นไหนครับเส้นไหนครับสิ้นเดือนเข้ามาจ่ายครับ
สิ้นเดือนแม่นบ่ ได้ได้เงินเดือนออกเนาะ
ได้ครับได้ครับ เออ งานช้างจริงๆครับงานช้างนะ อีกงานงานหนึ่งก็คืองานบวชครับสิบสองมีนา ก็เชิญชวน เอฟ ซี มาบวชได้มาบวชใครที่อยากบวชก็มาบวชนะครับ ใครที่อยากมาร่วมงานก็มาร่วมงานได้นะเด้อ คนทำก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเด้อ หลวงตานำ หลวงตานมัสการครับ นมัสการครับผม อ่า โอ้ อลังการมากครับเชิญชวน เอฟ ซี มาเที่ยวมา ดูช้างก็แวะมาได้นะครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำช้าง วันนี้ก็มีแม่ๆนะครับเอ่อเหมาก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทำบุญพระด้วยนะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะ คุณพี่ แก้วตาแฟมิลี่กับมิ่งมงคล หางดีแล้วก็อะไรอีกนะช่องหนึ่งตามติดชีวิตช้างบ่ เปาเปาอ๋อ ตามติดชีวิตบักมิ่งนี่แหละฮะ ว่ามีอย่างดอก แลนกันเบิดมือ เออแก้วตานะ ต้องอันนี้แก้วตาไว้นะ แล้วก็มาแทนน้องเมษานะครับ ก็คือ ทองคำ ผู้ใหญ่ใจดี เพราะเป็นแพ้อีกบ่ อืม โอ้เหยียบตีนเพียพลิกแล้ว ก๋วยเตี๋ยวกำลังเริ่มนะ เก้าโมงเก้านาทีทันอยู่นะ ส่วนสิงห์เนี่ยสิงห์ไป เอา รถเข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวคุณตาจะเรียกขวัญเอิ้นขวัญ เก้าโมง
นี่เด็ นี่เด็ยังอยู่ เดี๋ยวเป็นมาแต่เสาไหนนี่ เสาหลังเจ้าอ่ะ นะ เอาไปเอาไว้ตรงไหนอ่ะ
อืมอืม อืม
บอก เออเก็บไม่เขามัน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  มันมันลูกมันมัน
A few moments later.
ทำการค้าขาย
ทำการค้าขาย
ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยว
และขายหลายอย่าง
และขายหลายอย่าง
เป็นธุรกิจ
เป็นธุรกิจ
เป็นธุรกิจของช้างบัวบาน
ธุรกิจของช้างบัวบาน
และ
และเพื่อนๆช้างบัวบาน
ทั้งหลาย ขอเทวดา
ทั้งหลาย ขอเทวดา
ทุกองค์ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
มาโมทนาสาธุการ
โมทนาสาธุการ
ในครั้งนี้ด้วยเถิ
ในครั้งนี้ด้วย
ด สาธุครับเจ้าขอเปิดประตูเงินประตูทองประตูเทพประตูวังสิบประตูเทพสิบสองประตูวังผู้ขาขอเปิดประตูหน้าต่างขอให้เงินไหลน่องทองไหลมากความสุขความเจริญกันไหลมายศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศสรรเสริญ
เก้าโมงแปดนาทีบอกนะฮะ โอ้โห แก๊งมาเต็มเลย
สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติมรรคผลนิพพาน
เออ
ทรัพย์สินสลิงคารไหลมาเทมา
เอาบัวออกมานะเอาเอาบัวมาบ้าง
บ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าเต็มเหล้าเต็มช้างอ่างเฮือนล้นคือเอิงตึงเอิงตึงเอิงตึงเด้ออริโยอริโยนะโมตาโปยายาทะโอมะกงเกียมหากงเกียเรียเกียสวหะนากะเนวังมนุษย์สนังสยังปิโยเทวาสิหราชาเอหิจิตตังปิยังมะมะพุทธังโฮมตมังโฮมสังฆังล้อมอันตรายยาวินาสันติกเตสิกเตสิกิงกรณากเตสิหังปิตังชานามิชานามิชานามิ
เอาบัวขังไว้ไง อ่าพอแล้ว จานแรกเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ชัยโยชัยโยชัยโย
อ่าพอดีได้เลิกแล้วสิงให้คุณตาเลย เก้าโมงเก้านาทีแล้วครับ อ่า
ที่เป็นการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
เอาซื้อซื้อซื้อคุณตาเก้าพันเออเก้าเอ้ย
โอ้อร่อยมากอร่อยมาก
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
อ๋อ
อืม
ซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
รวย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 เออคุณตากินให้หน่อย
ก๋วยเตี๋ยว โอ้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งพันบาทจานนี้หนึ่งพันบาทเลยคุณยาย หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาท จานนี้หนึ่งพันบาทอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย แซบนัว
ฉันก๋วยเตี๋ยวและเสวยก๋วยเตี๋ยวกับลูกกับหลานเด้อเทวดาทุกลูกทุกงาม
อืม
สาธุสาธุ
โอ้โหแซ่บแห้ง โอ้โห ใส่หัวนี่คือสุดยอดแล้ว หาที่ติไม่ได้
อ้าวคนไหนจะมารับอ่าซื้อก๋วยเตี๋ยวจานนี้หนึ่งพันบาทใครจะมารับค่ะ
นั่นเด้เจ้าของร้านเขานั่น
เอาเจ้าของร้านเอา
เออ นั่นหัวหน้าใหญ่หัวหน้าใหญ่หุ่นหัวหน้าใหญ่หุ่น หัวหน้าใหญ่คือบัตร หอมมากเลยนะครับ เอฟ ซี เอายายกินดูยาย
อร่อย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 
มีมีงวก มีงวกเลย โอ้โห
คุณยายสดงงงง
และและที่สำคัญนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับท่านแรกที่ประเดิมร้านก๋วยเตี๋ยวเรานะครับจำนวนเงิน ห้าพัน บาท
โอเคขอบคุณมากนะครับ
วันนี้กินฟรีทั้งวันนะ
จนกว่าของจะหมดนะ
ได้หอได้
ห่อได้ห่อได้ครับ อ่าโอเคโอเคครับโอเคนะครับขอบคุณมากโอ้ขอบคุณมากครับ